สวัสดีครับ วันนี้มียันม่านะครับ ยันม่าตัวนี้น่าจะเป็นสิบแรงนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานมา นานมากนะครับรุ่นนี้ อาการเสียนะครับ อาการเสียก็คือ ใช้ไปใช้ไปเครื่องดับไปเฉยๆนะครับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เครื่องใช้สำหรับรดผักนะครับ ทิ้งไว้กลางทุ่งนานะครับ ตัวนี้เป็น น้ำขังนะครับ ตัวนี้จะมีรูมีรูระบายนะครับ แต่ว่าอันนี้รูระบายตันนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดนะครับ เพราะว่า ถ้าว่าถังน้ำมันผุนะครับ น้ำจะเข้าถังน้ำมันได้นะครับ เพราะว่าไปทิ้งไว้กลางทุ่งนานะครับ สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็พยายาม พยายามทำอ่า นี่นะครับ ทำความสะอาดรูระบายนะครับ ไม่ฉะนั้น น้ำมันจะขังที่บนถังน้ำมันนะครับทำให้ถังน้ำมันผุ น้ำก็จะเข้าถังน้ำมันได้นะครับ ก็พยายามทำความสะอาดรูระบายนี้นะครับถ้าถังน้ำมันผุแล้วน้ำจะเข้าเครื่อง จะทำให้เครื่องสะดุดหรือว่าสตาร์ทไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับว่า สาเหตุที่ไม่ติดนะครับ เครื่องที่เครื่องไม่ติดนะครับ เป็นที่อะไรนะครับ จากการเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็ต้องเช็คกำลังอัดก่อนนะครับ กำลังอัดก็ ก็ยังก็ยังอัดอยู่นะครับ ก็มีกำลังอัดกับ น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ทางเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงปั๊มหัวฉีด ว่าน้ำมัน ฉีดได้ดีไหมอย่างนี้นะครับ เพราะว่าใช้งานดับไปเฉยๆนะครับ หรือว่า น้ำมัน มีสิ่งสกปรกอุดตันทางเดินนะครับ เราก็ต้องตรวจเช็ค ระบบน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนนะครับ กำลังอัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ดูว่าน้ำ น้ำมันเชื้อเพลิงมีน้ำไปผสมด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถังน้ำมัน บนถังน้ำมันมีน้ำขังนะครับ บางทีถังน้ำมันอาจจะรั่วได้นะครับเดี๋ยวเราทำการเช็ค ทางเดินน้ำมันไส้กรองนะครับ น้ำมัน ว่ามีอะไร ปะปนมาด้วยหรือเปล่านะครับ วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ก็เช็ค คลายน็อต คลายน็อตดูดูน้ำมันก่อนนะครับว่ามี ว่าไหลมาไหมนะครับ น้ำมันเข้าปั๊มนะครับ ว่ามี มีน้ำมันไหลมาไหม แล้วก็ เช็คปั๊มนะครับ ในการคลายน็อตนะครับ ว่ามีแรงดันไหม วันนี้เราก็ โอ้โห คลายน็อตนะครับคลายน็อตแป๊บหัวฉีดนะครับ ว่ามี มีน้ำมันเครื่องหรือน้ำมัน ฉีดออกมาจากปั๊มไหมนะครับ ตรงนี้นะครับ เราต้องเร่งคันเร่งด้วยนะครับเวลาหมุนนะครับ ยกวาล์วด้วยนะครับ อ่าแป๊บไอ้ปั๊มแรงดันฉีดน้ำมันออกได้ดีนะครับ เช็คแล้วว่า ดูแล้วว่าแรงดันน้ำมันปั๊มนะครับมีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลอง <coughs> ให้น้ำมันขึ้นไปบนหัวฉีดนะครับ ตัวนี้เราเขาขันมาหัวรูดหมดนะครับแป๊บต้องใช้คีมล็อกนะครับ เราเช็คต้อง เร่งคันเร่งด้วยนะครับ เป็นวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับสำหรับ เช็คกำลังอัดกับเช็คน้ำมันนะครับ กำลังอัดดีนะครับ แรงดันขึ้นมานะครับ แป๊บน้ำมันไม่ตันนะครับ เราเจ้าของเก่าเขาขันจนหัวรูดหมดแล้วนะครับ ใช้ประแจขันไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ วาวที่จังหวะ นะ เป็นกันเลยเนี่ย หลังจากที่เช็คแรงดันนะครับน้ำมัน จากปั๊มไปหาหัวฉีดนะครับจะมีเสียงดังก๊อตก๊อตก๊อตนะครับสำหรับยันม่านะครับ ก็ถือว่าปั๊ม ฉีดน้ำมันได้ดีนะครับ กำลังอัดก็ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาหาสาเหตุแล้วนะครับ และยันม่านะครับยันม่าสาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่พบบ่อยนะครับ เป็นกับฝาครอบวาล์วนะครับ เป็นกับฝาครอบวาล์ววาล์วอาจจะผิดจังหวะหรือว่าวาล์วอาจจะหลุดหรือหักอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มันเป็นที่ วาล์วหรือเปล่านะครับกำลังอัดดี แรงดันน้ำมันจากปั๊มเข้าหัวฉีดดีนะครับ เวลาหมุนสตาร์ท เหมือนมีอากาศเข้า ออกทางไอดีนะครับ น่าจะมีปัญหาที่วาล์วนะครับ เดี๋ยวเรามาถอด ฝาครอบวาล์วดูนะครับ ครับหลังจากการเปิดฝาครอบวาล์วดูแล้วนะครับก็ ก็ จริงๆนะครับเพราะว่า สากวาล์วกับกระเดื่องวาล์วนะครับหลุดออกจากกันนะครับ ทำให้ จังหวะการกดวาล์วนะครับไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำการใส่แล้วเช็ควาล์วใหม่นะครับ สำหรับยันม่านะครับ ที่ใช้นานๆนะครับ ก็จะมีตรงฝาครอบวาล์วนะครับที่เคยเจอนะครับ ด้านข้างของ ตัวนี้นะครับ จะประคอง จะประคองอ่ากระเดื่องวาล์วไว้นะครับถ้ามันสึก ถ้ามันสึกจะทำให้ <coughs> กระเดื่องวาล์วหลุดออกจากสากได้นะครับ ในตรงนี้จะมีบูชทองเหลืองนะครับบูชกระเดื่องวาล์วตรงด้านข้างนะครับอย่างตัวนี้หลวมมากเลยนะครับ ก็จะทำให้ ทำให้กระเดื่องวาล์วกับสากวาล์วหลุดได้นะครับก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งนะครับ ถ้าให้ดีก็เปลี่ยน บูชทองเหลืองนะครับบูชทองเหลืองที่ตัวนี้ด้วยนะครับ หรือว่าซื้อใส่ใหม่เลยนะครับ เพราะมันโยกได้โยกได้เยอะนะครับ หรือว่าเปลี่ยนอาจจะเป็นที่ ตั้งวาล์วมาห่างนะครับ เลยมันหลุดนะครับ <coughs> ส่วนใหญ่จะเป็นที่ฝาครอบนะครับตัวนี้จะไหลออกมาปุ๊บก็จะทำให้ผิดจังหวะนะครับ ทำให้มันหลุดกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราทำการใส่ ทำการใส่แล้วลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับน่าจะเป็นสาเหตุแค่จุดนี้นะครับสำหรับเครื่องยันม่าสิบแรงตัวนี้นะครับ เครื่องนี้ก็น่าจะ มีจุดเสียแค่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการใส่แล้วสตาร์ทเครื่องดูครับ